การเปลี่ยนแปลงดวงชะตาของชาวลัคนาราศีตุล ได้รับปัจจัยและองค์ประกอบจากหลายสิ่งหลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นการโคจรยกย้ายของดวงดาว ซึ่งตั้งแต่ช่วงต้นเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมานะคะ ก็ได้มีการโคจรยกย้ายของดาวพระราหู พอเข้าสู่ช่วงกลางกลางเดือนก็มีการโคจรยกย้ายของดาวพระพฤหัสบดีและก็ดาวพระเสาร์ซึ่งถือว่าเป็นดาวตรีเทพนะคะ เมื่อเข้าสู่เดือนมิถุนายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดาวแรงอย่างดาวพระอังคารก็ได้ทำมุมเล็งไปยังดาวพระราหู ซึ่งถือว่าเป็นดาวบาปเคราะห์ด้วยกันทั้งคู่ ดังนั้นอิทธิพลที่ชาวลัคนาราศีตุลจะได้รับ มันย่อมส่งผลทำให้คุณเจอกับการเปลี่ยนแปลงอย่างมากในหลายๆด้าน ซึ่งก็จะได้รับผลทั้งด้านบวกและด้านลบในเวลาเดียวกันค่ะ ชาวลัคนาราศีตุลบางคนนะคะ ก็จะประสบพบเจอกับเรื่องราวดีๆ มีความโชคดีทั้งด้านการงานและการเงิน แต่สำหรับบางคนนั้นนะคะ ก็อาจจะต้องเสียเงินแบบปุบปับฉับพลันค่ะ หรือมีเรื่องที่คาดไม่ถึงนึกไม่ถึงเกิดขึ้น ในคลิปวิดีโอนี้ สมัยก็ได้รวบรวม สาม ข้อเด่นที่จะเกิดขึ้นกับดวงชะตาของคุณ และ สาม ข้อที่ต้องควรระมัดระวัง โดยเฉพาะในช่วงกลางเดือนมิถุนายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้นะคะ เรามาพิจารณาดูในด้านบวกหรือว่าด้านเด่นกันก่อนเลยนะ ประการแรกค่ะชาวลัคนาราศีตุลในช่วงที่ดาวตรีเทพได้ทำการโคจรยกย้ายราศีและดาวพระอังคารทำมุมเล็งมายังดาวพระราหูจะกระตุ้นให้เกิดการตื่นตัวทางด้านพลังงาน ความคิด การกระทำและความหลงไหล โดยเฉพาะชาวลัคนาราศีตุลนั้น เมื่อดาวพระอังคารโคจรมาสถิตอยู่ในเรือนลาภะเล็งไปยังดาวพระราหูที่อยู่ในเรือนปุตตะจะส่งพลังให้คุณมีโชคลาภแบบปุบปับฉับพลันค่ะ อาจจะเป็นโชคจากการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชค หรืออาจจะเป็นเงินที่ได้มาแบบง่ายๆ ได้เงินมาจากความเสน่หา หรือการคาดหวังกำไรอะไรบางอย่าง มันจะได้มาเกินคาดค่ะ และชาวลัคนาราศีตุลบางคนที่เคยลงทุนลงแรงอะไรมาก่อนหน้านี้ ช่วงนี้จะได้รับผลประโยชน์จะได้รับผลตอบแทนจากโครงการที่เคยลงทุนไว้ เรียกได้ว่าเป็นช่วงที่คุณนั้นได้เก็บเกี่ยวดอก ได้เก็บเกี่ยวผลกันเลยทีเดียวชาวลัคนาราศีตุลมีโอกาสได้รับโชคแบบคาดไม่ถึงนึกไม่ถึงค่ะ มีเงินฟลุกๆ มีคนเอาของมาให้ มีเรื่องของการเงินการทองที่คุณนั้นมีความสบายใจอย่างบอกไม่ถูก นี่คือสิ่งที่คุณจะได้รับจากอิทธิพลของดวงดาว ซึ่งจะส่งผลต่อดวงชะตาของคุณในช่วงกลางเดือนนี้นะคะ และประการที่สอง ชาวลัคนาราศีตุล ในระยะกลางเดือนนี้ ดวงชะตาของคุณจะมีเสน่ห์อย่างมากคำว่ามีเสน่ห์ในทางโหราศาสตร์นี้ ไม่ได้หมายถึงเสน่ห์ในด้านความรักความใคร่เพียงอย่างเดียวค่ะ แต่ยังเป็นเสน่ห์ทางด้านการทำงาน การเข้าหาผู้คน และเสน่ห์ในด้านการหาเงินหาทองด้วย ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีตุลนะคะ จะส่งพลังอย่างรุนแรงไปยังกลุ่มผู้คน เพื่อนร่วมงานมิตรสหาย อาจจะเกิดการรวมตัวรวมกลุ่มทำโปรเจกต์ใดโปรเจกต์หนึ่งขึ้นมาก็ได้ หรือคุณอาจจะได้รับการสนับสนุนจากคนที่คาดไม่ถึงนึกไม่ถึง ไม่คิดว่าเขาคนนั้นจะมา support คุณ แต่ปรากฏว่าเขาเลือกที่จะ support คุณค่ะ และชาวลัคนาราศีตุลนะคะ ก็อาจจะมีเสน่ห์ในแง่มุมของการหาเงินหาทองด้วยเวลาที่คุณทำการค้าการขายอะไร มักจะมีลูกค้ามาอุดหนุนมาใช้งานบริการของคุณ หรือจะเป็นช่วงที่ลูกค้านั้นบอกปากต่อปาก ทำให้ผลิตภัณฑ์หรือสินค้าของคุณมีความโด่งดังมากยิ่งขึ้น และถ้าเป็นเสน่ห์ในแง่ของความรักความใคร่นะคะ ชาวลัคนาราศีตุลคุณก็มีโอกาสที่จะมีคนที่ถูกใจเข้ามาในระยะนี้ หรือได้ไปสานสัมพันธ์กับใครบางคน จนเกิดความสนิทสนมกันได้ค่ะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะชาวลัคนาราศีตุลก็ต้องรู้จักใช้เสน่ห์ของตัวเองให้เกิดประโยชน์ เพราะถ้าหากคุณมีคู่อยู่แล้ว แล้วคุณก็ยังไปหว่านเสน่ห์ โปรยเสน่ห์ให้กับคนอื่น หรือมีคนอื่นเข้ามาจิตใจของคุณไม่นิ่ง เกิดความหวั่นไหว ก็อาจจะทำให้คุณและคู่ของคุณเกิดปัญหาต่อกันได้ค่ะ สำหรับสิ่งที่เป็นข้อดีข้อเด่นของชาวลัคนาราศีตุลประการที่สามนะคะในระยะนี้จะเป็นช่วงที่ความคิดของชาวลัคนาราศีตุลนั้นโดดเด่นอย่างมาก โดยเฉพาะไอเดีย ความคิดสร้างสรรค์ เป็นช่วงที่สมองโลดแล่นค่ะ มีความกล้าคิดกล้าทำ กล้าลงมือ กล้านำเสนอสิ่งใหม่ โดยเฉพาะงานที่เกี่ยวข้องกับศิลปะเทคโนโลยีสื่อออนไลน์ การพูด การแสดงออก การแสดงความคิดเห็นอย่างนี้เป็นต้น ชาวลัคนาราศีตุลจะรู้จักใช้ทักษะในด้านต่างๆของชีวิตมา adapt นะคะมาปรับใช้ในการทำงานจนทำให้งานมันบรรลุ และมีผลสำเร็จเกิดขึ้นค่ะ ชาวลัคนาราศีตุลในระยะนี้ท่านใดที่เป็นฟรีแลนซ์หรือเป็นเจ้าของธุรกิจกิจการ จะเห็นได้ชัดเลยนะคะว่าไอเดียของคุณนั้นโลดแล่นเป็นอย่างมาก มีการทำสิ่งใหม่ๆอยู่เสมอ และพร้อมที่จะเรียนรู้สิ่งใหม่ๆเสมอเช่นกันค่ะ ประการต่อมานะคะ เรามาพิจารณาถึงสิ่งที่ต้องระมัดระวังสามประการของชาวลัคนาราศีตุลกันบ้างในด้านแรกเลยนะคะ คุณต้องระมัดระวังความสัมพันธ์ซับซ้อน ความสัมพันธ์ที่ต้องปกปิดซ่อนเร้น หรือความสัมพันธ์แบบฉาบฉวยค่ะ เพราะดาวพระราหูนั้นอยู่ในเรือนปุตตะเรือนแห่งความรัก เมื่อเล็งกันกับดาวพระอังคารซึ่งเป็นดาวแห่งอารมณ์ร้อนแรง จะทำให้เกิดความรักเร่าร้อนรวดเร็ว แต่ก็จบความสัมพันธ์นั้นเร็ว ดังนั้นชาวลัคนาราศีตุลถ้าเกิดว่าคุณไม่อยากจะเสียเวลานะคะ ช่วงนี้ก็ต้องระมัดระวังคนที่เข้ามาแบบ one night stand ค่ะคนที่เข้ามาโดยที่ไม่ได้จริงจังไม่ได้จริงใจ เขาเข้ามาแบบเล่นๆ ต้องดูให้ดีนะคะ และถ้าหากชาวลัคนาราศีตุลมีคู่อยู่แล้วต้องระมัดระวังปัญหารักสามเศร้า ความลับที่ปิดไม่มิดหรืออารมณ์หึงหวงบานปลายค่ะ จะส่งผลเสียทำให้คุณและคู่มีปัญหากันได้ในภายหลัง ประการที่สองสิ่งที่ชาวลัคนาราศีตุลจะต้องพึงระมัดระวังให้มากนั่นก็คือการร่วมลงทุนกับเพื่อนการร่วมลงทุนกับญาติหรือคนรู้จักนะคะ ในจังหวะนี้ไม่ได้หมายความว่าการร่วมหุ้นร่วมลงทุนจะนำพาความเสียหายมาสู่ตัวคุณนะแต่ให้ระมัดระวังให้ดีค่ะถ้าเกิดมีใครมาชักชวนให้ร่วมหุ้นร่วมลงทุนคุณจะต้องดูหน่อยนะคะว่าคุณมีความรู้ในสิ่งสิ่งนั้นหรือไม่มันเป็นสิ่งที่คุณกำลังสนใจหรือไม่หรือคนที่เข้ามาชักชวนเข้ามาดึงคุณไปร่วมหุ้นร่วมลงทุนนั้นเขาน่าเชื่อถือได้หรือไม่เพราะบางทีมันอาจจะมีข้อผิดพลาดหรือมันอาจจะมีการคดโกงการถูกหลอกถูกโกงเกิดขึ้นได้ชาวลัคนาราศีตุลอาจจะมองเห็นแค่เปอร์เซ็นต์ผลตอบแทนกำไรกำไรมองเห็นแค่สิ่งเหล่านี้ก็อาจจะทำให้คุณหูตาลุกวาวแต่จริงๆแล้วเบื้องลึกเบื้องหลังนั้นข้อมูลเท็จจริงเป็นอย่างไรคุณอาจจะยังไม่รู้เพราะฉะนั้นนะคะหลีกเลี่ยงการลงทุนที่ไม่มีข้อมูลแน่ชัด และเวลาจะลงทุนอะไรก็ต้องเจรจาตกลงกันให้ชัดเจนตั้งแต่เริ่มต้นค่ะ นี่คือสิ่งที่ชาวลัคนาราศีตุลจะต้องพึงระมัดระวังแต่ก็ต้องขอย้ำกันอีกทีนะคะว่าไม่ได้ห้ามที่จะให้คุณลงทุนนะคะเพียงแต่ต้องหาข้อมูลให้แน่พิจารณาให้รอบคอบเท่านั้นค่ะ ประการที่สามสิ่งที่ชาวลัคนาราศีตุลจะต้องพึงระมัดระวังให้มากในระยะกลางเดือนนี้คือเรื่องของอารมณ์ค่ะ อารมณ์ของชาวลัคนาราศีตุลนั้นค่อนข้างแปรปรวนนะคะเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายขึ้นขึ้นลงลงหุนหันพลันแล่นและบางครั้งบางทีมักจะทำอะไรรวดเร็วคิดเร็วตัดสินใจเร็วจนทำให้ผลลัพธ์ที่ได้นั้นอาจจะเกิดความเสียหายหรือนำเรื่องราวปวดหัวมาสู่ตัวคุณได้บางครั้งมันอาจจะไม่ใช่แค่เรื่องของการตัดสินใจแต่มันเป็นเรื่องของการพูดเร็วตอบโต้แรงก็อาจจะทำให้คุณก่อเกิดศัตรูโดยที่คุณไม่รู้ตัวค่ะเพราะฉะนั้นจะต้องระมัดระวังคำพูดและอารมณ์รวมไปถึงการโพสต์ในโลกออนไลน์ต่างๆมันอาจจะกลายเป็นดราม่าหรือทำให้คุณเสียชื่อเสียงได้นะคะ และทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็ถือว่าเป็นภาพรวมดวงชะตาของชาวลัคนาราศีตุลชาวตุลท่านใดที่ได้เข้ามาฟังคลิปวิดีโอนี้สมัยก็อยากจะให้คุณน้อมเอาพลังงานดีๆกล่าวคำพูดดีๆต่อตัวคุณเองหรือจะพิมพ์คำพูดดีๆมาใต้คลิปวิดีโอนี้เพื่อเป็นการบอกให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกให้เทพยดาฟ้าดินทั้งหลายได้รับรู้ว่าต่อแต่นี้เป็นต้นไปคุณจะขอน้อมเอาพลังงานดีๆจากดาวทุกดวงเข้ามาเป็นแรงกระตุ้นเข้ามาเป็นแรงผลักดันตัวคุณให้คุณได้ประสบพบเจอแต่ความสำเร็จและราบรื่นค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ